โอ๊ยโอ๊ยโอ้โหโอ้ยจี๊ดเลยจี๊ดจี๊ดปวดหัวหัวจะระเบิดโอ๊ย
ไปเตรียมกระเป๋ากับยายหวาน
พ่อ
เราจะกลับหนองมนทั้งหมดเนี่ย
พ่อไม่มีเหตุผลเลยนะเนี่ย โอ๊ยโอ๊ยโอ้โหโอ้ยจี๊ดเลยจี๊ดจี๊ดปวดหัวหัวจะระเบิดโอ๊ย
แกไม่ต้องมาทำเป็นปวดหัวเลยนะ เออหรือแกจะให้ฉันเอาปืนไปยิงไอ้หน้าเผือกนั่น เรื่องจะได้จบเอาไหม
โอ๊ยโอ๊ยเออโอ๊ยพ่อพ่อ เออ พ่อพ่อเนี่ย
เป็นอะไรของเขาน่ะ
พ่อไม่มีเหตุผลนะฉันปวดหัวฉันต้องอย่างเงี้ยจะหายปวดไง พ่อ
อะไร
พ่อใจเย็นๆได้ไหมอะเอางี้นะเราไปหาอะไรกินกันก่อนให้อิ่มท้องแล้วให้หายเหนื่อยแล้วคุยกันใหม่โอเคนะไป
ไม่กิน เดี๋ยวไปกินที่หนองมนทีเดียว
ยังไงหวานก็ไม่กลับไปหนองมนกับพ่อหรอก
นี่แกว่าฉันหัวหลอกเหรอฮะ
พ่อเดี๋ยวไปไหนแล้วคือฉันว่านะพ่อในห้องคุณไม่สะดวกเราไปคุยกันตรงนู้นดีกว่า
เฮ้ยเด็ดแกนั่นแหละไปเก็บของไปเก็บของ
ตบพ่อเดี๋ยว
เออขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
อ๋อไม่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่แกเข้ามาในห้องลูกสาวฉันได้ยังไงเนี่ย แล้วก็ไอ้หัวฟูนี่ใครอ่ะ ฮะ ใครอ่ะ
พ่อ
รู้แล้วนี่พวกแกพาผู้ชายมาถึงในห้องนอนเลยหรือไงฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่พ่อไม่ใช่คือโอ้ย
ฮะ
เออคุณพ่อครับ
เนี่ย
เออ เออ เรื่องเนี้ย ผมอธิบายได้ครับ
นั่นแหละนั่นแหละจะไล่ฉันกลับแกมีสิทธิ์อะไรอ่ะนี่บ้านลูกสาวฉัน
เอ้ยอะไรเอ้ย ไม่ใช่อย่างนั้นครับคือผมจะบอกว่าผมอธิบายได้ครับ
นั่นไงใจกลับอีกแล้วไม่กลับ
อะไรวะ พ่อแกหูตึง
แกว่าฉันหูตึงเหรอ
อ้าว
เนี่ย
พ่อแกจะหูดีในเวลาที่ไม่ควรดีเออ เออ เออ คุณพ่อครับ
ใครเป็นพ่อแก
เออ คุณพี่ครับ
พูดไปสิ
โอ้ เออคุณพี่ครับ คือพวกผมอ่ะเป็นเพื่อนบ้านอยู่ที่นี่อยู่บ้านข้างๆนี่เองครับ
ครับ
จ้ะ
แล้ววันเนี้ยจะมาช่วยซ่อมท่อน้ำ
ครับ
ไม่ได้ทำอะไรอย่างที่คุณพี่คิดจริงๆนะครับ
แหละ
เออ
ซ่อมท่อน้ำ
ค่ะ
<laughs>
เข้าใจสักที
ใช่สิ
แกสองคนรออยู่ที่นี่นะ
อ่าฮะ
เดี๋ยวฉันจะไปเอาปืน เฮ้ย
ยืนทำไมอะไปสิเดี๋ยวก็โดนยิงหรอก
เฮ้ยอย่าหนีจ้ะเว้ย
นี่นี่พ่อพูดมาจากหนองมนเลยเหรอ
เฮ้ยอย่าปล่อย ไม่จะเดินไปซื้อที่วังบุรพา
โอ้
อย่าผิดนัด ก็คุยกันชัดว่าเรานัดกันเอาไว้ จะไม่ได้นัดใครว่าเมื่อไรที่ใด นัดใครอย่าเพิ่งมึนอย่าเพิ่งงง นัดอย่าผิดนัด อุตส่าห์ confirm วันนัดกันอย่างมั่นคง อยากให้เธอมาให้ตรงวันอาทิตย์ตอนห้าโมงอย่าลืมนัดคนที่หลงรักเธอ
นัดของเธอน่ะฉัน